จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับจากส่วนกลางก็ลงพื้นที่มาเพื่อทอดบทเรียนน้ำท่วมครั้งใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาของอำเภอหาดใหญ่นะครับโดยคณะกรรมการทอดบทเรียนลงพื้นที่จังหวัดสงขลาทอดบทเรียนอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ครับรวมกับหน่วยงานในพื้นที่รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคเพื่อวางแผนทางแนวทางในการยกระดับการบริหารภัยพิบัติในอนาคตครับ มีการประชุมนะครับทอดบทเรียนจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ซึ่งถือเป็นมหาอุทกภัยร้ายแรงที่สุดของปีนี้ในการศึกษาวิเคราะห์และก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกสำหรับการประกอบการดำเนินงานของคณะกรรมการทอดบทเรียนและเตรียมความพร้อมรับมือมหาอุทกภัยจัดขึ้นที่ห้องประชุมภายในกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและว่านะครับนำโดยพันตำรวจเอกประทีปเจริญการรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและรองศาสตราจารย์เสรีสุปราทิตคณะกรรมการทอดบทเรียนและเตรียมความพร้อมรับมือมหาอุทกภัยโดยมีนายจูชีพธรรมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ส่วนนาหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเข้าร่วมประชุมครับ
โดยการประชุมในหนนี้ค่ะจัดขึ้นตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทอดบทเรียนและการรับฟังข้อเท็จจริงจากสถานการณ์มหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และก็เก้าจังหวัดภาคใต้ค่ะโดยมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกถึงปัญหาและก็อุปสรรคทางด้านกฎหมายระเบียบและก็วิธีปฏิบัติเพื่อนำไปวิเคราะห์สังเคราะห์และการจัดทำข้อเสนอเชิงปฏิบัติเสนอต่อนายกรัฐมนตรีภายในระยะเวลาสามเดือนค่ะพร้อมกับย้ำนะคะถึงหลักการสำคัญว่าการทอดบทเรียนไม่ใช่การห้าผู้รับผิดแต่เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติในอนาคตภายใต้แนวคิดการทอดบทเรียนในทุกมิติเพื่อเตรียมพร้อมรับมือภัยในอนาคตด้านสถานการณ์ความเสียหายในจังหวัดสงขลาค่ะนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็รายงานนะคะว่าอุทกภัยคนนี้เนี่ยส่งผลกระทบครอบคลุมทั้งสิบหกอำเภอหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตำบลเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหมู่บ้านซึ่งมีผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครัวเรือนหรือว่าคิดเป็นประชากรนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ คนมีการอพยพประชาชนเนี่ยสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือนมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสี่รายและก็เสียชีวิตเนี่ยรวมหนึ่งร้อยห้าสิบรายขณะที่ความเสียหายด้านทรัพย์สินนะคะก็พบว่าบ้านเรือนเนี่ยเสียหายทั้งหลังในยี่สิบหลังและก็เสียหายบางส่วนเนี่ยกว่า หกพันเก้าร้อย หลังค่ะ
รวมถึงมีสถานที่ราชการ สิบหก แห่งนะครับสถานศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แห่งวัดและมัสยิด เก้าสิบสี่ แห่งที่ได้รับความเสียหายนะครับรถยนต์จมน้ำว่า ห้า หมื่นสองพัน คันครับรวมถึงพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับขณะเดียวกันในด้านของการเยียวยาและการฟื้นฟูได้มีการยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือแล้ว เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้า ครัวเรือนโดยปัจจุบันกับโอนเงินช่วยเหลือไปแล้วกว่า ห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนรวมเป็นเงินว่า สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทพร้อมแจกจ่ายถุงยังชีพข้าวกลองน้ำดื่มยารักษาโรคนะครับท่านี้กองทัพภาคที่สี่ก็เตรียมที่จะยกระดับการทำงานรวมกับหน่วยงานท้องถิ่นและเครือข่ายจิตอาสาโดยเสนอการติดตั้งระบบติดตามตำแหน่งผู้ประสบภัยควบคู่การใช้โดรนในการพัฒนาขีดความสามารถของอากาศยานให้ปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลากลางคืนได้นะครับรวมถึงในการแรงฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดด้วยนะครับโดยการระดมเครื่องจักรหนักข้าวกำจัดสิ่งกีดขวางในซอยเขตต่างๆและก็วางแผนขุดลอกคลองระบายน้ำที่ต้องบอกว่าตื้นเขินนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยซ้ำลาวนะครับและก็เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงด้านการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะ